นี้นะคะคุณผู้ชมที่บอกว่าแยกออกเป็น2ส่วนเนี่ยฝั่งที่ตอนนี้มาให้ปากคำก็คือเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยมี 10 นายแต่ว่าอีกกลุ่มหนึ่งก็จะเป็นพลเรือนค่ะคุณผู้ชมซึ่งพลเรือนที่เกี่ยวข้องณตอนนี้เนี่ยศาลออกหมายจับ3คนนะคะบางส่วนหนีไปอยู่ประเทศเพื่อนบ้านแล้วเรียบร้อย
อืม ครับ อืม
ก็หนีไปแบบนี้คุณผู้ชมก็คาดว่าน่าจะมีสายไปรายงานนะคะแต่ว่าต้องบอกว่า ถ้าถามว่าทางฝากฝั่งตำรวจเนี่ยทำไมไม่ได้มีการออกหมายจับเพราะว่าไม่ได้มีพฤติกรรมหลบหนีอะไรนะคะแล้วก็มีการมาให้ปากคำมีการร่วมมืออย่างดีค่ะ
อืม ครับ
ซึ่งทางด้านพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคือท่านก็ให้ข้อมูลกับสื่อมวลชนนะคะว่าล่าสุดที่ศาลออกหมายจับพลเรือนที่เกี่ยวข้องกับคดีตำรวจไปรีดเงิน140 ล้านบาทเนี่ยมีด้วยกันทั้งหมด3คนค่ะ3คนที่ว่าก็คือนายต้นนายบอยแล้วก็ภรรยาของนายบอย2ข้อหาคือร่วมกันติดสินบนเจ้าพนักงานร่วมกันกระทำการเอาทรัพย์ผู้อื่นไปโดยนายต้นกับนายบอยเนี่ยหลบหนีไปประเทศเพื่อนบ้านตั้งแต่วันเกิดเหตุแล้วโดยออกนอกประเทศอย่างถูกต้องคาดว่าน่าจะมีสายที่เป็นตำรวจรายงานแต่ก็จะมีการประสานที่ประเทศปลายทางนำตัวกลับมาดำเนินคดีนะคะไปฟังเสียงของทางพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานกันค่ะ
มีบางคนออกนอกประเทศไปแล้วตั้งแต่วันแรก บางส่วนยังอยู่นะครับก็ส่วนที่อยู่ก็จะติดตามจับกลุ่มมานะครับ คนที่อยู่ก็จะมีผู้หญิงนะครับนะใช่ผู้หญิงยังอยู่นะครับนะส่วนผู้ชายคนหนึ่ง บอยน่าจะออกบอยเนี่ยหลบหนีไปตั้งแต่วันแรกแล้วนะครับ
ทีนี้เมื่อสักครู่นี้เป็นฝั่งพลเรือนนะคะ
ครับ
มาดูทางฝั่งเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะก็มีด้วยกันประมาณ10นายทั้งหมดนี้ไม่ได้มีพฤติกรรมหลบหนีค่ะเพราะว่าเขายังคงอยู่ในประเทศไทยนะคะอยู่ในบ้านตัวเองเลยไม่ได้มีการขอศาลอนุมัติหมายจับค่ะแต่ว่าพรุ่งนี้เนี่ยเป็นวันจันทร์วันทำงานก็จะมีการประสานผู้บังคับบัญชาต้นสังกัดทยอยพามามอบตัวตั้งแต่วันพรุ่งนี้นะคะส่วนเรื่องของหลักฐานที่เกี่ยวข้องกับการรีดทรัพย์ตอนนี้อยู่ระหว่างการรวบรวมและตรวจสอบเส้นทางทางการเงินกับทางธนาคารแล้วก็เรื่องของข้อมูลทางโทรศัพท์ด้วยนะคะว่าจะเกี่ยวข้องอย่างไรก็จะต้องมีการไล่เรียงกันไปทั้งหมดตรวจสอบย้อนหลังด้วยว่านอกจากกลุ่มนี้เนี่ยมันจะไม่มีความเชื่อมโยงกับตำรวจกลุ่มอื่นๆหรือว่ากลุ่มไหนอีกเพิ่มเติมบ้างค่ะ
อืม ครับ
ผมเรียนท่านผบ.ตร.ไปแล้วว่า <coughs> ในส่วนตำรวจเนี่ยเราจะเรียกมามอบตัวนะครับนะเพราะว่าไม่จำเป็นต้องไปขอหมายจับเพราะว่าเขาไม่ได้หลบหนีไปไหนนะครับนะเพราะฉะนั้นในส่วนตำรวจเนี่ยวันนี้มามอบ2รายนะครับนะก็มีผู้กำกับนะฮะแล้วก็พรุ่งนี้ก็คาดว่าพรุ่งนี้จะเรียกมาทั้งหมดนะครับก็จะเตรียมพนักงานสอบสวนและจะดูเวลานะฮะเพื่อจะให้เหลื่อมเวลากันนะครับนะแล้วก็เตรียมพนักงานสอบสวนเอาไว้เพื่อจะสอบปากคำทั้งหมดนะครับ
นี่แหละครับผู้สื่อข่าวก็ถามว่าเอาแล้วตำรวจไซเบอร์สอท.2 นายที่เข้ามารับทราบข้อกล่าวหาแล้วนั้นผู้ถูกกล่าวหาจะให้การปฏิเสธหรือให้การอย่างไรท่านรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็บอกว่าก็เขาจะให้การอย่างไรก็ได้นะซึ่งท่านบอกว่าก็เป็นสิทธิ์ของแต่ละคนส่วนเว็บพนันดังกล่าวก็ยอมรับว่าเป็นเว็บที่มีชื่อเสียงในระดับประเทศนะครับแต่ไม่ใช่เครือข่ายที่ถูกกวาดล้างไปก่อนหน้านี้ก็เป็นกลุ่มทุนสีเทาสีดำจากต่างประเทศที่เข้ามาลงทุนเปิดเว็บพนันนั่นเองครับ ก็เมื่อถามถึงฐานที่ตั้งของเว็บพนันที่ตำรวจกลุ่มนี้เข้าไปจับกลุ่มนั้นอยู่ในพื้นที่ของตำรวจภูธรภาคหนึ่งหรือไม่ท่านรองผบ.ตร.บอกว่าเนี่ยฮะเหตุใดจึงเป็นชุดของตำรวจภูธรภาค2เข้าไปจับกลุ่มแทนทำไมไม่เป็นภาคหนึ่งเข้าไปอันนี้ก็เป็นคำถามที่สำคัญเหมือนกันที่สังคมก็สงสัยเหมือนกันกับผู้สื่อข่าวเลยก็ท่านบอกว่าไม่ได้ตอบคำถามนี้นะครับบอกแต่ว่าตำรวจภูธรภาค2นั้นมีการสืบสวนขยายผลจนมาเจอเข้ากับเจ้าเครือข่ายนี้โดยเครือข่ายเว็บพนันแห่งนี้เป็นเว็บใหญ่มีทุนหมุนเวียนนับร้อยล้านบาทซึ่งเชื่อว่าเป็นไปไม่ได้หรอกที่จะไม่มีตำรวจเข้าไปเกี่ยวข้องนะ
อืม ใช่ค่ะเพราะว่าที่ก่อนหน้านี้บอกว่าที่พลเรือนเนี่ยหลบหนีออกไปประเทศเพื่อนบ้านแล้วก็น่าจะมีสายตำรวจเนี่ยเป็นคนรายงานก็คงจะต้องมาสืบสวนกันอีกทีอะค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าตอนนี้เนี่ยไปดูเรื่องเส้นทางทางการเงินข้อมูลของโทรศัพท์ในการโทรเข้าออกต่างๆว่าจะมีตำรวจกลุ่มอื่นๆมีความเกี่ยวข้องหรือไม่อย่างไรนะคะ
ครับ
ทีนี้ต้องบอกว่าการสัมภาษณ์ครั้งนี้เนี่ยนะคะบิ๊กโจ๊กท่านก็บอกว่าเมื่อวานนี้พบกันกับทางพลตำรวจตรีกำพลลีลาประภากรผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรีซึ่งเป็นในงานศพของคุณพ่อของท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็มีการพูดคุยกันค่ะเพราะว่าส่วนตัวเคยทำงานร่วมกันมีความสนิทสนมกันโดยตัวของบิ๊กโจ๊กเองเนี่ยก็แนะนำไปนะคะบอกว่าอะไรที่เป็นความจริงก็ต้องว่ากันตามความจริง
ครับ
แล้วก็บอกด้วยว่าส่วนตัวไม่ได้บาดหมางกันไม่ได้เป็นศัตรูต่อกันค่ะแต่ว่าทำหน้าที่ขอให้ผู้การเตรียมข้อมูลและนำหลักฐานมาให้ข้อเท็จจริงซึ่งตัวผู้การก็ไม่ได้ตอบอะไรกลับมานะคะ ซึ่งบิ๊กโจ๊กก็บอกนะคะว่าจริงๆเนี่ยต้องบอกว่า คุณผู้ชมจะจำได้ดีว่าเรามีเรื่องของพรบอุ้มหาย
ใช่ครับใช่ครับ
ที่มีการบังคับใช้เมื่อไม่นานมานี้
ช่วงเดือนกุมภานะ
ช่วงเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาก็ต้องบอกว่าถ้าในกรณีนี้เนี่ยจะเป็นคดีแรกเลยที่ไทยจะได้ใช้พรบป้องกันและปราบปรามการทรมานหรือว่าพรบอุ้มหายเนี่ยแหละพูดง่ายๆคุณผู้ชมซึ่งก็ต้องบอกว่าแนวทางการปฏิบัติเนี่ยทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็จะมีการบันทึกภาพมีบันทึกเสียงอย่างต่อเนื่องตั้งแต่แรกนะคะแต่ว่าเนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยไม่ได้มีการดำเนินการตามขั้นตอนดังกล่าวมีเพียงแค่การบันทึกจับกุมตามขั้นตอนเท่านั้นแล้วก็ยังไม่มีการแจ้งพนักงานอัยการและพนักงานฝ่ายปกครองในท้องที่ที่มีการควบคุมตัวทราบคือต้องบอกว่า
ครับ
เรื่องของการมีพรบอุ้มหายเนี่ยคุณผู้ชมนอกจากมันจะช่วยในเรื่องของประชาชนแล้ว
อืม
ถือว่าตัวนี้เนี่ยจริงๆมันจะเป็นการช่วยทุกฝ่ายแหละ
ครับ
เพราะว่าถ้าอย่างกรณีนี้เนี่ยมีคนที่เข้ามารับการรายงานตัวแล้วก็มีการสอบถามหลักฐานต่างๆมันจะเป็นการบ่งชี้ว่าเข้าไปเนี่ยมันไปตรวจสอบหรือไปเกี่ยวข้องกับอะไรบ้าง
จริงๆคดีนี้ก็ให้เป็นคดีแรกนะครับที่มีการจะต้องให้บังคับใช้แต่นายตำรวจทั้งหมดที่เข้าไปนะครับบางส่วนนะใช้คำว่าบางส่วนไม่ได้ใช้วิธีการตามลักษณะของกฎหมายตามพรบที่บังคับใช้นี้แต่อย่างใดซึ่งมันก็มีส่วนในการที่จะทำให้นะครับสงสัยได้ว่าก็ตั้งใจที่จะละเมิดการปฏิบัติหน้าที่หรือเปล่าไม่ปฏิบัติตามหน้าที่หรือเปล่าเนี่ยนะครับก็เป็นเหตุอันชวนสงสัย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ